ฟังคลิปย้อนหลังกับรายการ เฮ้ย
อะไรวะเนี่ย
สนับสนุนรายการโดย คอลลาเจนเปปไทด์นำเข้าจากญี่ปุ่น ร้อยเปอร์เซ็นต์ จากปลา เสื้อมือสอง มีหลายแบบหลายสไตล์ให้เลือกชมกัน สนใจเพจ ขวัญเสื้อวินเทจ
ฝันร้ายครับพี่
อ๋อ โอเค เรื่องราวเป็นยังไงมาเข้าเรื่องกันเลยกับฝันร้ายครับ
อันนี้เดี๋ยวผมจะเล่าแทนเป็นตัวผมนะพี่
ได้เลยครับ
แต่คุณโกต้องเสียงดังอีกนิดนึงนะ ขอนิดนึง
เออโอมพี่ขอเสียงนิดนึง
ได้ครับ
อืมอืม
ได้ครับ
ครับ
จิบน้ำก่อนไหมล้างหน้าล้างตาก่อนไหม
คือ อ่าอ่าเนี่ยเรื่องที่เรียบร้อยแล้วเนี่ย
อ่าโอเค
อ่าโอเคครับผม
ลุยเลยฮะ
อ่าครับพี่คือเพื่อนผมอ่ะเขาไม่มีแฟน
ครับ
นะทีนี้ซึ่งแฟนเขาทำตัวแปลกๆพี่
อืม
ซึ่งคือนะที่นี้ทำตัวแปลกๆก็คือแบบก็พยายามจะไม่ไปห้องแล้วก็จะมาเหมือนมาห้องผมอย่างเดียวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แล้วซึ่งวันนั้นด้วยความรีบไปแล้วก็เลยแบบไม่อยากกลับเพราะว่าขับรถอะมันไกลตอนในตอนดึกขับรถมันไกลแล้วมันหนาวด้วย
ครับ
เขาก็เลยไม่อยากกลับเขาก็เลยแบบว่าเออเนี่ยเธองั้นเดี๋ยวนอนนี่ก็ได้อะไรอย่างเงี้ย
เฮ้ย
ปุ๊บแล้วด้วยความด้วยความเขาก็เข้ามานอนปุ๊บเขาก็เห็นแล้วว่าปลายเท้ามันมีรูปแต่ซึ่งเป็นรูปแฟนของเขากับผู้ชายคนซึ่งเป็นรูปกับแฟนเก่าอะไรอย่างงี้พี่
ครับ
แล้วด้วยความที่แบบว่าเขาไม่อยากให้มันเป็นปัญหาเขาก็ไม่ได้พูดไม่ได้ถามอะไรไป
อืม
เขาก็รอให้มันตื่นเช้าขึ้นมาพอตื่นเช้าตื่นเช้าขึ้นมาปุ๊บอะเขาก็เลยถามว่าเนี่ยใครอะไรก็บอกว่าอ๋อแฟนเก่ายังไม่ได้เก็บรูป
อ่า
ไม่ได้เก็บอะไรเลยพอดีว่าเรียนอืมไม่มีเวลาอะไรอย่างงี้เขาก็เลยพูดปุ๊บแล้วด้วยความที่เพื่อนผมอะมันก็หันไปมันเห็นเป็นชาตะกับมรณะใช่ไหมพี่ใต้รูป
รูป
อุ้ย
รูปหน้าศพว่างั้น
เออ
ใช่พี่และ
เฮ้ย เออ
แล้วแล้วมันก็เป็นโกดอะตั้งอยู่หลังรูปพี่
ครับ โกฐกระดูก
เพื่อใช่พี่เขาก็เลยแบบเฮ้ยและอย่างนี้มันเป็นอะไรหรือเปล่าอะไรประมาณเนี้ย
ครับ อ่า
เขาก็ไม่ได้อะไรเขาแต่ในระหว่างเนี้ยเขาก็ไม่สักพักมันมีเรื่องแปลกอยู่อย่างหนึ่งพี่คือ
ครับ
ในเวลาเขานอนเขาจะฝันร้ายพี่เขาจะฝันฝันเห็นผู้ชายที่อยู่ในรูปเนี่ยพี่
ครับ
ใช่พี่เขาจะฝันเห็นบ่อยมากคือฝันว่า
ทั้งๆที่ไม่รู้จักกันมาก่อนเลย
ไม่ไม่รู้จักแล้วก็ไม่เคยเห็นด้วยพี่และรูปเนี่ยเขาเขาเพิ่งมาเห็นตอนหลังจากฝันด้วยแล้วเขาก็เลยคิดว่าเอ้ยมันเป็นคนเดียวกันกันในฝันเขาก็
อื
คิดว่าอะไรแต่ในฝันอ่ะมันไม่ได้มีอะไรรุนแรงพี่มันก็แค่เขามาเดินแบบมาเดินผ่านในระหว่างนี้ในฝันเขาก็ทำกิจวัตรประจำวันอยู่กับแฟนเขาปกติแต่ผู้ชายคนนี้ก็มาเดินผ่าน
ม ครับ
มาเดินผ่านปุ๊บแล้วก็มีอีกวันหนึ่งเขาก็นัดกับแฟนว่าเนี่ยเออเนี่ยเดี๋ยวเขาจะไปเที่ยวนะอะไรอย่างเงี้ย แฟนเขาก็เลยบอกว่าได้ถ้าถ้าจะไปเที่ยวอ่ะก็เดี๋ยวไปด้วยแต่ขอเอารูปผู้ชายคนนี้ไปด้วยนะ
เออ
เขาก็งงว่าสรุปแล้วอ่ะทำไมต้องพกไปวะ
เออแล้วรูปใบเบ้อเร่อเลยนะ
อะไรเงี้ย ใช่พี่ว่าเขาบอกผมว่าลูกมันบานบานมันใหญ่
ครับ
บานมันใหญ่มากก็เขาก็เอาใส่หลังรถไปแล้วไปเที่ยวเขาก็ด้วยความที่ขับเขาก็เก่งๆอ่ะพอเวลามองกระจกหลังแล้วก็ไปเห็นรูปผู้ชายคนนี้อะไรเงี้ย
เออ คือตั้งตั้งไว้เบาะหลังเลยใช่ไหม
เขาก็เลยแบบ
ไอ้รูปใบเนี้ย
โอ้โฮ
ใช่พี่
เออ เหมือนพาเขาไป เที่ยวด้วยอะ เออ ๆ ๆ
เออแล้ว
แล้วเดี๋ยวพี่พี่ถามนิดหนึ่ง
แล้วคราวเนี้ย
รูปที่เอาไปเนี่ย ได้มีการเอาอะไรห่อหรือว่า ปิด
ไม่พี่เขาไม่ได้ห่ออะไรไปเลยเขาถือไปอย่างนั้นเลยพี่
โอ้ยเพียว ๆ เลยเหรอ?
โอ้โฮ แล้วมัน
ใช่พี่
เออ เป็นกูก็อึดอัดวะ
คนขี่ตามก็น่ากลัวนะ หันหน้าออกอะ สมมุติถ้าหันหน้าออกอะ
เออ
และและและในใจมันอะด้วยความความคิดแล้วมันรูปมันยังเอามาเลยและโกรธมันจะเอามาหรือเปล่า
เออ
เออ
ปึ๊บคราวนี้เขาก็ถามว่าแล้วเธอเธอเอาโกรธมาด้วยไหม
อืม
ปึ๊บเขาก็บอกว่าโกรธอะไม่ได้เอามาอะไรอย่างเงี้ยเอามาแค่รูป
เออ ๆ เออ โอ้โฮรูปอย่างเดียวก็หลอนแล้ว
เพราะปกติอะ จะจะไปไหนอะก็จะเอารูปไปด้วยตลอด
อื้อ
ปึ๊บ
เออ
ฮือ <chuckles>
นี่เขามันก็คิดว่าเฮ้ยมันเริ่มมันเริ่มแบบไม่ใช่แล้วอะไรอย่างเงี้ยว่า
โอ้ เออใช่
ครับ
ในเมื่อคบกับเราแล้วทำไมต้องเอารูปของคนเก่าไปด้วย
ๆ เออ
มันต้องมีที่มาสิ
ปึ๊บ
เออ ๆ
และ
เออ
คราวเนี้ยพี่เขาก็ไปเที่ยวกันปกตินอนอะไรก็ปกติพี่ไม่ได้เจออะไร
อืม
พอทีเนี้ยเขาอะไปลืมรูปเนี้ยไว้ที่บ้านพักที่เขาไปเที่ยว
Resort
โอ้โฮ
ใช่พี่แล้วเขาไม่ได้เอากลับมาด้วยพี่
เออ
อ้าว เออ ๆ
แล้วจังจังหวะทีนั้นเขาก็คิดว่าเนี่ยเขาก็โทรไปที่โรงแรมนะแบบว่าพี่เดี๋ยวพี่ส่งกลับมาให้ผมได้ไหมตามที่อยู่นี้เดี๋ยวผมออกค่าใช้จ่ายให้อะไรเงี้ย
โอ๊ยครับ สง
อืม
สงสารคนเจอจังเลยอะ
แล้ว
<chuckles> เออ
แล้วเขาก็ไปนอนห้องแฟนเขาพี่
เออ
ครับ
แล้วด้วยความที่เขานอนห้องแฟนเขาปกติเขาก็หันไปบอกแฟนเขาฝันดีนะอะไรเงี้ย
ครับ
และเนี่ยคืนนั้นเขาก็นอนอยู่พี่แล้วด้วยด้วยความฝันอ่ะเขาบอกว่าเขาเห็นผู้ชายคนเนี้ยพี่เขาเขาเรียกว่าไงทะลุออกมาจากกำแพงอ่ะพี่
อืม
ผู้ชาย ไอ้คนในกระจก ไอ้คนในรูปอะนะ
ใช่พี่
ครับ
เขาทะลุออกมาแล้วเขาก็เอนหน้ามาดูทะลุออกมาจากฝั่งตรงหัวเตียงนะพี่
เหมือน โผล่หน้าออกมาจากผนัง
ใช่พี่คือเขาทะลุมาครึ่งตัว
ครับ
แล้วก็กระซิบข้างๆหูฝ่ายผู้ชายว่าฝันดีนะ
อืม
อื้อฮือ
ฝันดีเหรอ
อื้อฮือ
อืม
เดี๋ยวจะฝันร้ายนะ
อืม
อืม
และคราวเนี้ยเขาก็สะดุ้งตื่นพี่ด้วยความนี่เขาสะดุ้งตื่นเขาก็ไม่อยากไปปลุกแฟนเขาเพราะเดี๋ยวแฟนเขาเป็นคนขี้หงุดหงิดเดี๋ยวมันจะมีปัญหา
ครับ อา อา
เขาก็ไม่ได้ไปปลุกเขาก็เลยคิดว่าเขาอะอาจจะแค่คิดมากไปเองอะไรอย่างเงี้ยเก็บมาคิด
จนเก็บมาฝัน
ใช่พี่
ครับ
และด้วยความที่รูปอะยังไม่มาสักทีแล้วเขาก็ต้องค้างอยู่บ้านแฟนเขาพี่ในวันนั้นอะมันเป็นวันที่แฟนเขาไปถ่ายแบบ
ครับ
เขาก็เขาก็ไปเขาก็ไปกับแฟนเขา ปึ๊บแล้วด้วยความที่เขาอ่ะขับรถรถเก๋งใช่ไหมพี่แฟนเขาก็นั่งอยู่เบาะปกติอะแต่พอเขาหันไปที่กระจกหลังเขาเห็นผู้ชายคนนั้นน่ะนั่งอยู่ด้วย
แทนรูปเลย
ใช่พี่แทนรูปเลย
เย็ดโด้ ครับ
ตอนเนี้ยเขาก็แบบว่า ทำอะไรไม่ถูกอะพี่ด้วยความที่ตัวเขาสั่นเขาก็ไม่กล้าขับ
อา
เขาเลยบอกเธอเธอเธอขับรถให้เขาหน่อยได้ไหมเขารู้สึกว่าเขาไม่สบายอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ปึ๊บ แล้วด้วยความที่ แฟนเขาก็มาขับให้อะไรอย่างเงี้ยปกติแล้วเขาก็ไม่ไม่ได้บอกนะพี่ว่าเจอผู้ชายที่หลังรถเขาก็ไม่กล้า ไม่กล้าที่จะแบบว่าขึ้นไปนอนห้องผู้หญิงอะไรก็เลยบอกว่างั้นเธอขับไปบ้านเราเลยอะไรอย่างเงี้ยผู้หญิง
อืม
เขาก็ขับไป ปุ๊บก็ไปนอนที่บ้านผู้ชาย เสร็จแล้วคืนนั้นนะพี่บ้านผู้ชายอ่ะเขาเลี้ยงหมาใช่ไหมพี่
ครับ
หมาเขาอ่ะปกติอะจะจะชอบอยู่ในบ้านอยู่ในแอร์มากเลยแต่วันนั้นน่ะมันแปลกอยู่อย่างหนึ่งคือหมาเขาจะอยู่ติดหน้ารั้วบ้านเลยพี่แล้วก็คอยขู่
เออ เหมือนมีใคร
อืม
คืองื้อ
มาเกาะรั้วบ้านอยู่
ใช่พี่ อยู่อยู่อย่างนั้นนะพี่ทั้งคืนแล้วก็เห่าทั้งคืนเลยด้วยหาสาเหตุไม่ได้มันเห่าเหมือนมันเห่าลมอ่ะพี่
ครับ
แล้วเขาก็ฝัน ฝันเหมือนเดิมเลยพี่
ครับ
ฝันว่าผู้ชายคนเนี้ยโผล่ ทะลุมาจากกำแพง ฝันดีเหรอเดี๋ยวฝันร้ายนะ
อืม
ใช่พี่แล้ววันเนี้ยมันมากกว่าปกติก็คือ
ครับ
เขาเหมือนหยิบฟันออกจากปากตัวเองอะพี่
หยิบฟัน
แล้วก็ แล้วก็มายัดใส่ปากผู้ชายพี่
อุ๊ย
ใช่พี่แต่และในฝันนะเขาตอบโต้ไม่ได้พี่
โอ้โฮเค
เหมือนเขาก็เขาก็
น่ากลัวว่ะ
เขาก็กลืนฟันนั้นลงลงไปพี่
ครับ
ปึ๊บ แล้วเขาก็ตื่นเช้าขึ้นมา มันก็จะข้ามไป แล้วคราวเนี้ยแฟนเขาอ่ะคืออันนี้เขาก็ต้องแยกกันอยู่เพราะว่าเขาก็ต้องมี มีติดทำงานอะไรของเขาด้วยใช่ไหมพี่
ครับ
เขาก็เลย แยกกันอยู่แล้วช่วงปลายสัปดาห์เขาก็จะมาเจอกันอีกทีหนึ่งช่วงศุกร์เสาร์อาทิตย์อะไรอย่างเงี้ยพี่
อืม
ปึ๊บและมันแฟนเขาอ่ะให้สร้อยมาเส้นหนึ่งพี่
สร้อย
ใช่พี่มันจะเป็นสร้อยเป็นเหมือนตลับ แล้วข้างในอ่ะมันก็จะเป็นเหมือนกล่องเล็กๆอะพี่มันจะเป็นสร้อยเหมือนมันเป็นกล่องเล็กๆแล้วเขาเขย่ามันเหมือนมันมีอะไรอยู่ข้างในพี่
ครับ
แต่ด้วยความที่เขาเปิดไม่ได้ เขาก็คิดว่ามันไม่น่ามันไม่น่าจะเป็นอะไรที่มัน อะไรขนาดนั้นเพราะว่ามันก็น่าจะเป็นเหมือน หินหรืออะไรเล็กๆที่อยู่ในกล่องเหล็กที่อยู่ในสร้อยที่ให้เขามา
ครับ
แล้วทีเนี้ย เขาก็ห้อยเขาก็แขวนติดตัวไว้แต่ด้วยความที่เขาแขวนติดตัวไว้เวลาเขาไปไหนมาไหนพี่มันเขาจะได้กลิ่นแปลกๆพี่กลิ่นเน่าๆกลิ่นแปลกๆและ
ครับ
เขาอ่ะ ก็ไปเรื่อยๆแล้ว พอวันนั้นอ่ะเขาเลิกเรียนพี่ เขาก็มาขึ้นรถพอขึ้นรถของเขาปกตินั่นแหละ
ครับ
แล้วเขาเขาก็ได้กลิ่นแปลกๆอ่ะมาตั้งแต่ห้องเรียนแล้วพี่จนถึงรถตัวเองอ่ะพอเขาขึ้นไปบนห้องอ่ะพี่ เอ้ยพอเขาขึ้นไปบนรถอะพี่
อา
เขาเห็นผู้ชายคนนั้นอะอยู่ข้างหลังแล้วด้วยความที่เขาอยู่คนเดียวพี่เขาสะบัดด่าเลยแบบว่า อย่ามานะอะไรประมาณเนี้ยแบบ
เออ
กูกลัวนะถ้ามึงมาอย่างนี้แล้วกูจะขับรถกลับบ้านยังไงอะไรประมาณเนี้ยพี่
มึงจะมาหลอกมาหลอนกูทำไมเนี่ย เหมือนแบบบ่นสบถออกมา
ใช่พี่ แบบตายแล้วก็อยู่ส่วนตายไปอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วแล้วเขาก็พูดไปคำหนึ่งพี่ เนี่ย
ว่า
ก็มึงมึงคงจะแค้นสินะตอนที่กูโจเมียมึงอะไรประมาณเนี้ย
อื
โอ้ โอ้โฮ
ม เหมือนดูถูกผีอย่างแรงเลยอะ
ใช่พี่
เออ ๆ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 
ครับ
แล้วแบบว่ามึงคงจะแค้นดีนะอะไรอย่างเงี้ยแล้วเหมือนเขาก็เป็นคนที่แบบเปรี้ยวๆอยู่แล้วพี่เขา
เออ อา ก็คือกูสดแล้ว
แล้วเขา
กูโดนหลอกจนเอือมแล้วอะ
ใช่พี่แล้วเขาก็พูดเหมือนน้องๆว่า เดี๋ยวคืนนี้นะเดี๋ยวกูจะจัดหนักให้ดู
โอ้โฮ
อื้อฮือ
โอ๊ย ครับ
อื
ใช่พี่
เออ
อ ๆ ๆ ๆ
ที่ที่มาเล่าให้ผมฟังที่มาเล่าให้ผมฟังก็คือมันพูดว่าเนี่ยเดี๋ยวคืนนี้เดี๋ยวกูจะ
ครับ
โอ้โฮอันนี้คืออันนี้คือ
จัดหนักให้ดู
เฮ้ย เฮ้ย ตรงเนี้ย
ครับ
เออ
แล้วเดี๋ยวถ้ามึงโผล่มาจากกำแพงนะเดี๋ยวกูจะตำให้หน้ามึงหงายเลย
เออ
อื้อฮื
โอ้โฮครับ
อ ครับ
ใช่พี่แล้ว
กูขึ้นแทนผีว่ะ
แล้วคืนนั้นอะ
<chuckles>
แล้วคืนคือคืนนั้นมันเป็นคืนวันศุกร์พี่เขาก็ไปไปรับแฟนปกติ
อา
เออ
ครับ
ไปเขาก็ไปรับแฟนแฟนเขาถ่ายแบบเสร็จ ปุ๊บเขาก็กำลังจะกลับห้องของแฟนเขา
ครับ
และ พอเขาขับรถอะพี่เขาอะ เห็นผู้ชายคนนี้อะพี่ ทุกเสาเลยทุกเสาไฟฟ้าเลยระหว่างขับรถกลับ
โอ
โอ้โฮ
๊ย
บ้านนะพี่
ขนลุกเลย
มามาเออ
พี่ลองนึก เหมือนเขาเขาขับ
<laughs> ขนลุกเลย
ขับรถอยู่อะพี่พอมองไปข้างทางก็จะเห็นผู้ชายคนเนี้ยยืนอยู่ข้างทาง
มาไง เออ โอ้โฮ
ครับ
เขาก็เห็นอยู่ประมาณพักหนึ่งพักใหญ่ๆอะเขาก็เลย เฮ้ยเดี๋ยวออกลูกเดิมเดี๋ยวกูขับไม่ไหวแล้วเดี๋ยวให้แฟนขับ
อา
เขาก็ให้แฟนเขาขับแต่เวลาระหว่างที่เขานั่งรถไปเขาคุยกับแฟนไปเขาหันหน้าไปมองหน้าแฟนเขาพี่แต่ไม่ใช่แฟนเขามันกลายเป็นผู้ชายคนนั้นพี่
ครับ
อุ๊ย
เฮ้ย
ใช่
เย็ดเข้
ที่เขาเล่าให้ผมฟังคือในในความรู้สึกผมตอนนั้นผมก็คิดว่าเฮ้ยมันหลอนหรือเปล่าอะไรประมาณนั้น
โอ๊ย
อาๆ
เออ
เออ
แต่พอผม พอพอผมฟังไปเรื่อยๆพี่ถึงจุดนั้นผมก็คิดว่าก็มึงเล่นไปท้าเขาขนาดนั้นนะ
เออ
ใช่
เขาเขาจะไม่แสดงตัวให้เห็นมันก็แปลกในความคิดผมใช่ไหมพี่
ครับ
ครับ
แล้วคืนนั้นเขาก็โจ้กันจริงๆพี่
โอ้โฮ โชว์อีก
จัดจัดโชว์ผี
เออ หนังสดเออ
ใช่
เออ
ใช่พี่ขวัญและ ด้วยความที่เขาโจ้กันจริงๆแล้วเขาก็เห็นจริงๆพี่
เห็นยังไงครับ?
คือช็อตคือ ผู้ชายอ่ะก็กำลังขึ้นผู้หญิงอยู่ใช่ไหมพี่แล้วเขาก็
ครับ
เออ ๆ
ด้วยความที่กำลังทำภารกิจอยู่พี่แล้วเขาก็ได้ยินเสียงเนี่ย
ครับ
เหมือนเสียงคนมันเคาะปากแบบ อย่างเงี้ยพี่
อือๆ
ครับ
แล้วมันก็จะมีหน้าหน้าหนึ่งโผล่จากกำแพงมาพี่เหมือนในฝันเลย
โอ้ที่ท้า
อันนี้ไม่ แต่อันนี้ไม่ใช่ฝันแล้วนะ
เออที่ท้าไว้เออ
อันนี้ อันนี้ไม่ใช่ฝันพี่แล้วเขาก็เฮ้อเฮ้อแล้วเขาก็ชักพี่แล้ว
ครับ
ฮะ
ภาพเขาก็ตัดไปเลย
หมายถึงว่าตัวเห็น เห็น เห็น เห็นหัวออกมาจากกำแพงมัน ก็คือแบบเหมือนชักกระตุก ชักไปเลย
ใช่พี่แล้วแฟนเขา
ในขณะที่กำลังกระดุ้ยอยู่ แล้วจู่ๆ
ใช่พี่แล้ว
ไอ้หน้านี้โผล่มาจากกำแพงร้อง เอะ อะ อะ อย่างเงี้ยเหรอ?
ใช่พี่แล้วเขาก็ภาพตัดไปเลยเขาเล่า
โอ้โฮ
เฮ้ย
ให้ผมฟังว่าภาพมันตัดไปเลย
เออ ๆ ๆ
ครับ
เขาก็ไปโรงพยาบาล
โอ้โฮ
ตอนนั้นอ่ะเรื่องใหญ่เลยพี่แฟนเขาโทรเรียกรถพยาบาลมาเลยอะไรเงี้ยเพราะอยู่ดีๆก็ชักไปอะไรอย่างเงี้ยพี่
อืมๆ ครับ
อาการคือสลบไปเลย จู่ ๆ ก็สลบไปเลย ชักสลบ
ใช่พี่
เหมือนกับช็อกอะ
เออ ๆ
ใช่พี่
อืม
ๆครับ
แล้วทีเนี้ยเขาก็พูดกับแฟนเขาว่าเขาไม่เอาแล้ว
ไม่เอาอะไร
ไม่เอาผู้หญิงคนนี้แล้วพี่เพราะว่า
ไม่เอามึงแล้ว
เออ
ใช่เขาแบบว่าเขากลัวเขา
โอ้โฮ
กลัวแฟนเก่า
และใช่พี่และแล้วเขาเขาก็เมื่อผู้ชายคนนี้ก็พูดแบบพูดขึ้นมาหมดเลยว่าเนี่ยเขาเจออะไรมาบ้างเขาเริ่ม
โอ๊ย เออๆ
ครับ
ๆ
เริ่มไม่ไหวแล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วผู้หญิงเราก็พูดขึ้นมาว่าจะให้ไหวได้ไงในเมื่อรูปอะยังไม่ได้เลยรูปหน้าศพที่ลืมไว้ที่โรงแรมอะยังไม่ได้คืนมาเลย
อืมไม่ ไม่น่าจะเกี่ยวกับรูปหรอก เกี่ยวกับปากมึงนั่นแหละ
ใช่
<chuckles>
ใช่พี่เพราะว่าผู้หญิงอะเขาก็ไม่รู้ว่าไปท้าอะไรอะไรไว้
เออไม่รู้ว่าท้าทายไว้ อาๆ
ใช่ ๆ
ๆ ๆ ๆ
ใช่พี่เขาแล้วผู้ชายก็บอกว่าเนี่ยมันไม่เกี่ยวหรอกเนี่ยก็แม่งเล่นมาหลอกกันตลอดเลยอะไรอย่างเงี้ยแล้วจะ
ครับ
เออ
เออ
จะให้ใช้ชีวิตประจำวันได้ยังไง
ครับ
อืม ครับ
ปึ๊บผู้หญิงคนเนี้ยเขาก็เลยแบบว่าอืมแต่ปกติก็ไม่น่าจะเป็นอย่างนี้นะอะไรอย่างเงี้ย
ครับ เออ
พอพอคุยกันไปคุยกันมาพี่เขาเลยว่างั้นไปทำบุญไหม
ครับ
อืม
พอเขาว่าไปไล่ตะเวนทำบุญทำหนังกระทานไปเรื่อยพี่จนมีพระอะมาทักเขา
ครับ
เหมือนทำนองว่าถ้าห้อยอะไรไม่ดีอ่ะก็เอาเขาไปเก็บซะ
อา
อืม
ปึ๊บเขาก็งงห้อยอะไรไม่ดีว่าก็มีแต่จี้
เออๆ
เออ ๆ
ที่แฟนเขาให้พี่
เออ
แล้วเขาก็เห็นมันเป็นกล่องเหล็กอะพี่
ครับ
เราด้วยความเขาสงสัยเขาก็คุ้นคิดแล้วว่าครับครับหลวงพ่ออะไรครับ
อือ อย่าบอกอย่าบอกนะ
เออ
พอกลับบ้านมาพี่เขาเอาค้อนทุบพี่
เออ
ใช่
มันเป็นฟันพี่ขวัญ
โอ
นั่นไง กูว่าแล้ว
๊ย
<chuckles> ฟันที่แม่งเอามายัดปากตอนฝันน่ะ
มัน
ใช่เปล่า
เฮ้ย
ใช่พี่ใน
เชี่ย โคตรน่ากลัวเลย
ในความคิดผมอะคือมันอันเดียวกัน
เออ โอ้โฮขนลุกเลย
โอ๊ย ขนลุก
โด่
แล้วพี่เชื่อ
เออ
เออ
ไหมว่าทุกวันเนี้ยมันก็ยังเก็บฟันนั้นๆไว้อยู่
ยังอยู่อีก
ไอ้ล่าสุดอะที่มันเล่าให้ผมฟังคือมันเก็บฟันนั้นๆไว้อยู่พี่
ครับ
โอ้โฮ เฮ้ย
มันบอกว่ามันมันอะไม่มันอะไม่กล้าทิ้งแล้วพอมันเลิกกับผู้หญิงคนนั้นอะ
ครับ
เหมือนเขาเขาก็มันก็ไม่มีโอกาสได้เจอกันอีกเลยมันก็ไม่รู้ว่ามันอะจะเอาฟันเนี้ยไปไว้ไหนอะไรอย่างเงี้ย
ยังเออ ยังเก็บเอาไว้อยู่
มัน
โอ้โฮ เฮ้ย
มันก็ยังเก็บเอาไว้อยู่ใช่พี่แล้วผมก็ถามว่าอ้าวแล้วมันมีเรื่องราวอะไรต่อต่อจากนี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
ปึ๊บมันก็เลยพูดว่าก็พอมันรู้แล้วอะว่าเป็นฟันอะมันก็จุดธูปพี่ แล้วมันก็ด่าเขายกใหญ่เลยแบบ
โอ้โฮ ยังด่าอีก อ้าว
ใช่พี่มันจุดธูปเสร็จมันด่าเขาเลยเหมือนทำนองแบบว่าเนี่ยเหมือนความรักของกูชิบหายก็เพราะมึงอะไรประมาณเนี้ยพี่
อ้อ ๆ อืม ๆ
อา
เหมือนทำนองว่ามึงเป็นผีมึงก็ไม่อยู่ส่วนผีมาเฝ้าดูหนังสดที่กูแสดงตลอดเลยอะไร
โอ้
เออๆ
ประมาณเนี้ย แล้ว
ๆ ๆ ๆ
แล้วแบบว่าเขาก็เหมือนเหมือนทำนองแบบว่าเขาโมโหอ่ะพี่
ครับ
เมียเมียเขาเขาก็ต้องเสียเมียไปอะไรประมาณเนี้ย
เออ
ครับ
ปึ๊บแล้วสุขภาพเขาก็ต้องเสีย
ครับ
แล้วเขาก็คืนนั้นอ่ะเขาก็นอนพี่แล้วเขาก็ฝัน
อืม
เขาก็ฝันว่าเหมือนผู้ชายคนเนี้ยพี่มาแบบมาขอโทษอ่ะเหมือนแบบว่าเขาก็ไม่ได้ตั้งใจที่จะแบบทำให้กลัวอะไรอย่างเงี้ย
อืม
แต่เขาก็แค่เหมือนแบบว่าเขาก็เหมือนรู้สึกแบบว่าในที่เขาเล่าให้ผมมานะเขาบอกว่าชายคนนั้นบอกว่าเนี่ยก็แค่อยากให้รู้เฉยๆว่าผมมามีตัวตนอะไรประมาณเนี้ย
อ
ครับ
แล้วเข้ามาแล้วเข้ามาอยู่ในที่ของผมตรงนั้นก็เป็นแฟนของผมนะในเมื่อผมรักเขาอะไรผมจะปก
ืม อา
อืม
ป้องเขาไม่ได้หรออะไรประมาณเนี้ย
อา
ปุ๊บแล้วเขาก็ในฝันนะเขาก็พูดกลับไปเลยพี่เขาก็บอกว่ามึงปกป้องได้แต่ไม่ใช่มาหลอกหลอนกูแบบนี้อะไรประมาณเนี้ย
อืม
อืม
แล้วเขาก็ยังปากดีกลับไปอีกนะขอให้มึงอ่ะไม่ได้ผุดไม่ได้เกิดเนี่ยมาอยู่ใช้กูเนี่ยเขาก็บอกมาอยู่ให้กูใช้เนี่ยจนกว่ากูจะตายแล้วกัน
คือ อื้อฮือ
ใช่พี่มันก็เลยเป็นที่มาของเรื่องฝันร้ายพี่
อื
โอ้โฮนี่
ม
นี่คือเรื่อง เรื่องทั้งหมดใช่ไหมครับ?
ใช่พี่แล้วมันมีต่ออีกนิดนึง
เฮ้ยเรื่องนี้แม่งน่ากลัวมากอา ๆ ต่อ ๆ ๆ ๆ
ก็คือหลังหลังจากนั้นนะพี่พอ
ครับ
เขาเขาก็เหมือนเขาก็ไม่ได้ฝันพี่เขาก็ไม่ได้ฝันร้ายอะไรพวกเนี้ยแต่ฟันนะเขาก็ยังเก็บไว้อยู่พี่
ครับ
โอ้โฮ
แล้วมันมีมันมีอยู่วันหนึ่งพี่เขาอ่ะแบบเหมือนเขาอืมกระเป๋าเขาแห้งอ่ะเขาไม่มีตังค์ละ
ครับ
อืม
เขาก็คิดว่าเอ้ยเนี่ยมันไม่พอชนเดือนแน่เลยอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
เขาอ่ะผมก็ไม่รู้นะว่าเขานึกไงแต่เขาพูดกับฟัน
ว่า
ว่าแบบเออเนี่ยไม่มีตังค์ใช้เลยว่ะเพื่อน
เออ
เออเนี่ยแบบว่าพอพอเนี่ยพอจะโดนจิตโดนใจให้ได้ลาภลอยไหมอะไรอย่างเงี้ย
เออ ๆ ๆ
เออ
พี่พี่ขวัญเชื่อไหมว่าเขาไปเปิดเก๊ะในรถเก๋งเขาอะ
ๆ ครับ
เขาเจอตังค์อยู่สองหมื่นพี่
เฮ้ย
เฮ้ย
ซึ่ง
ตังค์ใคร
ไม่รู้ว่ามันมาซึ่งไม่รู้ว่ามันมาจากไหนพี่ขวัญนึกออกไหม
เออ
เยอะนะเออหรือว่า
เออ ๆ อยู่ในคอนโซลหน้าเหรอ?
แล้วมันเยอะ ใช่พี่แล้วซึ่งเขาบอกเขาก็บอกว่ามันก็ไม่รู้ว่ามาจากไหนจนทุกวันเนี้ยเขาก็ไม่รู้ว่ามันมาจากไหน
เฮ้ย เป็นเสื้อที่ ของพี่เปล่า ที่เอามาให้อะ
คนละตัวกันพี่เออ
อ๋อเหรอ
นี่เป็นฟัน เออ ต่อ ๆ ๆ ๆ
เออ แล้วยังไงต่อ?
ใช่พี่เขา
เออ ๆแล้ว
เขาก็ไม่รู้ว่าตังค์ตรงเนี้ยมันมาจากไหนเขาก็เลยเลือกที่ สองจิตสองใจพี่ว่ากูจะทำบุญ
เออ
หรือว่ากูจะเก็บไว้หมดเลยดี
เออ
เออ
สุดท้ายคือ
มารชนะพี่มันก็ไม่ทำบุญ
โอ้โฮดูสิ
ก็คือสองหมื่นนี่กูขอมึงแล้วมึงให้กูแล้วกูก็ไปใช้สบายแฮเลยว่างั้น
ดูสิ เออ เออ
ใช่พี่เนาะเนาะและ
หนังหมา <chuckles> เออ
แล้ว
และด้วย
เออเออ
ด้วยความที่มาเล่าให้ผมฟังว่ามันก็กลัวเขามาตาม
โอ้โฮ นี่กลัวเหรอ?
มามาแบบ
ครับ
มาไอ้นี่มันพี่รู้ไหมมันทำไงมัน
ทำไงครับ
ทำไง
ซื้อขนมเปี๊ยะขนมเปี๊ยะห้าบาทอะพี่
โอ้โฮ
เออ
แล้วมันก็จุดธูปปักมันบอกเนี่ยส่วนเนี้ยของมึงนะ
โอ้โห
เอาจริง ๆ นะ เอาจริง ๆ นะ ยิ่งฟังแม่งยิ่งขึ้นกับไอ้คนนี้ว่ะ เรื่อง กูสงสารผีแล้วอะ
คือ เออคือแม่งเป็นเรื่องของผัวใหม่กับผัวเก่าทะเลาะกันอ่ะ
เออเอาต่อ ๆเอาให้จบ
อ่าอ่าต่อต่อเอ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 อ
เอาให้จบ
และทีเนี้ยพี่เขาก็เขาก็แบบด้วยความที่ตังค์ตรงนั้นอ่ะมันก็ยังเหลืออะใช่
เออ
เออ
ไหมพี่
ครับ
เหลือเยอะเลยแหละ
เขาก็แบบโทรไปหาผู้หญิงคนนั้นเลยโทรไปหาแฟนเขาอะ
เออแฟนเก่าเออ ๆ
ว่าเนี่ยเออเนี่ยช่วงเนี่ยเขาได้เงินมาแล้วก็โทรไปเล่าให้ฟังเรื่องแบบที่มันเกิดขึ้นนะพี่
อืม
รายละเอียดทั้งหมดเลยโทรเล่าให้แฟนฟังหมดเลย
อืม ใช่พี่แล้วแฟนแฟนเขาก็แฟนเขาพูดเล่าให้ฟังว่าเนี่ยผู้ชายคนเนี้ยเป็นแฟนเขาเป็นเป็นคนที่ดีมากๆเลยอะไรประมาณเนี้ย
ครับ ครับ
อืม
แต่ที่ต้องเลิกกันอ่ะเพราะว่าเขาอ่ะไม่ชอบให้ผู้หญิงคนเนี้ยไปถ่ายแบบอะไรเงี้ยคือ
คือเขาขี้
บางทีมัน
อ๋อ
หึง
ใช่พี่แล้วด้วยความที่พอทะเลาะกันหนักอ่ะผู้ชายอ่ะไม่ได้คิดพี่
ครับ
พอพอทะเลาะปุ๊บพอวันนั้นอ่ะทะเลาะกันหนักมากผู้ผู้ชายเขาบอกว่าเนี่ยเดี๋ยวกูจะตายให้มึงดู
เออ
ผู้หญิงก็เลยพูดว่าถ้ามึงถ้ามึงกล้ามากอ่ะมึงก็ตายของมึงไปเลยกูไม่ตายกับมึงด้วยหรอกนะอะไรเงี้ย
อ๋อ ๆ อืม อ๋อ
ครับ
แล้วผู้ชายคนนั้นก็กระโดดลงมาจากห้อง
โอ๊ย
ที่ที่ผู้หญิงคนนั้นอยู่ด้วยกันพี่ซึ่งเป็นห้องที่เขาไปนอน
โอ้โห ครับ เป็นห้องที่ไปกระดุยกันนี่แหละใช่ไหม
ใช่พี่
โอ้โฮ
โอ้โหแม่งโคตรแบบ
ใช่พี่
เออ
แล้วผู้หญิงคนนั้นก็เลยขอฟันคืน
โอ้โฮ อ้าว
แต่ไม่คืนเพื่อนผมไม่คืน
เอ้า ยังจะเก็บไว้อีก
ใช่พี่เก็บไว้พี่ยันทุกวันนี้เลย
ครับ
ทุกวันนี้ก็ยังอยู่เหรอ
ใช่พี่มันเรียกมันบอกผมว่าเนี่ยฟันเฮงฟันเฮง
โอ้ ฟันเฮง
เยลเคล
นี่คือเรื่องราวทั้งหมดเหรอ?
ใช่ครับพี่
ฟังแรก ๆ หรือมันจะไม่มีอะไรนะ
เออ
คิดว่าจะไม่มีอะไรนะ แต่พอฟังเรื่อย เรื่อย ๆ มาคิดว่า เฮ้ย ไอ้ผู้หญิงคนนี้มันโรคจิต หรือว่ามัน คือต้องมีอะไรเกี่ยวกับรูปนี้หรือเปล่าวะ
คือตอนแรกอะผมว่าจะถามอยู่ว่าแฟนเขาเป็นอะไรตายแต่ถ้าเกิดเฉลยตอนนั้นเลยเรื่องราวมันจะไม่ไม่ไม่สนุกเท่านี้
อืม เออ แล้วก็ไป ๆ มา ๆ ฟังเรื่องนี้นะ ไอ้เรื่องที่ผีเอย ผีมาหลอกเอยหรือว่าแฟนคนนี้มีพฤติกรรมแปลก
เออ
ๆ อะไรตั้งแต่ตอนแรก
ครับ
มันถูกลบเลือนไปหมดเลย
ใช่
มันกลายเป็นไอ้เพื่อนคนเนี้ย มันทำเรื่องวีรกรรมอะไรไว้ที่ ที่รู้สึกว่ามันสมควรแล้ว
อ่า
มันสมควรแล้วที่มันต้องเจอแบบนั้น
คือมึงไป
ยังน้อยไปด้วย
อ่าคือมึงเอาเอาอารมณ์ของเรื่องของผัวเก่ากับผัวใหม่ก่อน
เออ
คือผัวที่เป็นคนด้วยกันเนี่ยนะ
อืม
ถ้าเกิดว่ามึงเอ้ยมึงมากระดุยเมียใหม่เอ้ยมึงกระดุยเมียกูอะทั้งทั้งที่กูยังอะไรอาวรณ์อยู่อะ
ครับ เออ
มันก็เป็นการหยามหน้ากันมากพออยู่แล้ว
คุณไม่ต้องพูดก็ได้ใช่ไหม
ใช่พี่
อ่า แล้วทีนี้อารมณ์ที่ผีอ่ะความอาฆาตแค้นหรือว่าความจิตที่มันพยาบาทในสิ่งที่ถูกท้าทายอ่ะ
ครับ
มันก็จะคูณมากกว่าคนไปจะกี่เท่าก็แล้วแต่
อือ ๆ ๆ
แต่สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือไม่ว่าจะเป็นเรื่องฟันเรื่องการด่าทอกันจุดธูปด่าสาปแช่งกัน
ครับ
ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยมันอยู่บนโหมดของความเอาชนะกันทั้งสองสองสองฝ่ายเลยถูกไหม
ใช่ครับพี่เหมือนเขาเหมือนเหมือนเขาพยายามจะเอาชนะกันนะพี่
อืม อืม
ครับ
มองเหมือน ศีลมันเสมอกันหมดเลยเนาะ ให้
ทั้งสามคน
ทั้ง สามคนเลยนะ ถ้าเรื่องนี้นะ คนที่เป็นเพื่อนเราเนี่ย ที่เป็นแฟนใหม่เนี่ยนะ
ครับ
เขา เขาเปลี่ยนความคิดใหม่
อืม
เขามอง เขามอง เขาเรียกว่า อะ เขารู้แล้วผู้หญิงคนเนี้ยมี มี
มีผัวเก่ามีมีผัวอ่า
อ่า แล้วก็ แล้วก็มีประวัติยังไง มีแฟนเก่านะ
เออ
มีประวัติยังไงนะ
อ่า
แล้วก็
ใช่
รักผู้หญิงคนนี้ แล้วก็ทำใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นที่ผ่านมาได้นะ
อ่า อืม
เขาก็จะพูดกับศพ เอ๊ย ไม่ใช่ศพรูปรูป
พูดกับรูป
รูปภาพเนี้ยดี
อืม
ๆ บอกว่า เออ ต่อไปเนี้ยผู้หญิงของคุณ ก็คือเป็นผู้หญิงที่ผมจะดูแลต่อไปแล้วนะ
อ่า
หรือผมจะทำหน้าที่ตรงนี้ให้ดีที่สุด
คือขอกันในแง่แบบจิ๊กโก๋เลยตรงๆเลยว่าเดี๋ยวกูจะดูแลเมียมึงอ่ะ
เออ เออ พี่ พี่เชื่อเถอะ เชื่อเถอะ มันจะไม่เป็นอย่างงี้เลยเพื่อนของ
ใช่
ของ ของโอมเนี่ย
อืม
อาจจะมีโชคมีลาภ
ครับพี่
อาจจะมากกว่านี้ด้วย
แล้วมันอาจจะเป็น
อาจจะไม่จบแบบนี้
อ่าใช่
เออ แต่ว่าผม พี่ว่าเขาอาจจะแปลก ๆ สักนิดหนึ่ง
ทีเนี้ยประเด็นคือไปห้องครั้งแรกแล้วเจอรูปเนี้ยก็ไม่มีอารมณ์จะอะไรกันแล้วนะพี่เป้
โอ้ ใช่ แล้วก็ อา สุดท้ายถามนิดหนึ่ง แล้วรูปที่ลืมเอาไว้ในห้องพักอะได้คืนไหม
เออได้ได้ได้คืนมาไหม
สุดท้ายได้คืนไหม?
ได้คืนครับพี่
ได้คืนใช่ไหม รูปคือขนาด ขนาดที่เอาไว้หน้าศพเลยเหรอ?
หน้าศพเลยอ่ะ
บ้า พกติดตัวพกติดตัวเนี่ยนะ
ใช่พี่
เอ สี่ เลยนะน่ะ
ข ขนาดขนาดใช่พี่เพราะว่าเพื่อนผมมันบอกว่าก็ใหญ่อะใหญ่เหมือนถือเหมือนเราเดินหิ้วกระเป๋าเลยพี่
โอ้โฮ คือ โอ้
โอ้โห
คือไม่ใช่รูปที่ใส่ใน ในกระเป๋าตังค์อะ ใช่ไหม
เออ
เออ นี่คือผมว่าเขาแบบเขา
ใช่พี่
มันมีอย่างอื่นไหมอะ?
อันเนี้ยมันเหมือนเป็นการผูกมัด
ไม่พี่ คนเป็น
วิญญาณหรือเปล่าพี่เป้
คนเป็นแฟนเก่าอะ รูปอื่นมีตั้งเยอะแยะ
เออทำไมไม่เอารูปอื่นหรือ
ที่รักกัน คู่กัน หรือเป็นรูปถ่ายปกติเออ
ผมก็คิดพี่ ว่าตอนตอนไปเที่ยวอะทำไมเขาไม่เอารูปที่หัวเตียงไปวะทำไมเขาต้องเอารูปหน้าศพไปวะ
เออ
ใช่ใช่
อะไรอย่างเงี้ย
หรือว่าเขามีข้อตกลงสัญญาอะไรกันไว้หรือเปล่าตอนที่ผู้ชายผัวเก่าอะกระโดดตึกลงมาฆ่าตัวตายแล้วพอมีลูกฉันจะอยู่กับเธอด้วยรูปใบนี้นะอันนี้อาจจะเป็นข้อตกลงระหว่างระหว่างผู้หญิงกับ ไอ้แฟนเก่าเขาคนนั้นหรือเปล่านี่เราก็ไม่รู้
มัน มันต้องมี story ของผู้หญิงคนนี้สำหรับ
ใช่พี่
อืม
มันต้องมี story ระหว่างผู้หญิงกับแฟนเก่าที่ตายไปแล้ว เชื่อเถอะมันต้องมี
ใช่
story ตรงนี้แต่แต่ว่าเรายังไม่รู้
ต้องมีอีก
detail ของเขา
เขาใช่พี่เขาเหมือนเขาก็ไม่ค่อยได้อยากจะเล่าให้ฟังอะพี่ใ
เออ
เออ
ช่พี่เวลา ตอนผมไปถามมันมันก็บอกว่าเนี่ยมันก็ไม่ค่อยได้อยากจะเล่าให้ฟังมันก็บอกว่ามันก็รู้ได้แค่เท่าที่เขาอยากให้รู้อะไรประมาณเนี้ยพี่
ครับ
คืออดีตของคนที่เรารักหรือว่าอดีตเราก็ไม่ค่อยอยากรู้มากหรอกพี่เป้
เออๆ
ใช่ไหมเพราะยิ่งรู้มันก็ยิ่งแบบเราก็ยิ่งไม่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 
ใช่
happy อ่ะแต่ทีนี้
ๆ ครับ
มันก็จะ
สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือการท้าทายไง
อืมแข็งใจ
ได้ ๆ
ว่าถ้ามึงมาหลอกกูนะเดี๋ยวคืนนี้กูจัดเมียมึงต่อหน้ามึง
ใช่พี่
โอ้โฮมันเกินไป
เนี่ยให้มึงดู แน่แล้วก็ไปจุดธูปบอกเขาอย่างนี้อีก ผมเป็นผีผมก็ขึ้น
<chuckles> เออ
แล้วพี่ขวัญเชื่อไหมผมยังถามมันเลยว่าเออแล้วเนี่ยในในในมึงเนี่ยมึงทำอย่างเงี้ยแล้วพอมึงโดนอย่างนั้นละผมผมก็บอกมันว่ากูว่ามันก็สมควรนะมันก็เลยบอกผมมันก็เลยบอกผมว่ามึงเชื่อไหมกูกลับบ้านมาพอกูฟื้นมานะกูโกรธแทบตายกูจุดธูปด่ามันอีกขอให้มันไม่ได้ผุดไม่ได้เกิด
เออ อืม เนี่ยอื
โอ้โฮ
ผมก็เลยบอกว่ามึงยังจองเวรเขาอีกเหรอ
ม เออเนี่ยที่คำที่พี่จะพูดเนี่ยคือ ยังมีการจองเวรกันเกิดขึ้นอยู่
อืม ๆ อ้าว
ใช่พี่แล้ว
อืม
แล้วมันก็บอกว่าเนี่ยมันอ่ะไม่ยอมคืนฟันพี่เพราะว่ามันเป็นฟันเฮงยัง
เออ
โอ้โฮ
ไงมันก็มันบอกว่าเนี่ยช่วย
แปลกอะ กลัวก็กลัว
ช่วยมันอ่ะหลายรอบแล้วอะไร
ใช่เปล่ากลัวก็
เออ
เงี้ยใช่พี่
กลัว กลัวก็กลัว แต่มัน มัน มันขัดแย้งอยู่หลายอย่าง
แล้วไหนจะไอ้เงินสองหมื่นที่ที่ไอ้ก็ไม่รู้นะว่าไอ้เงินตรงนี้มาจากไหน แต่
อื ม
ใช่พี่
พอขอกับไอ้ฟันอันนี้จู่ๆก็มีเงิน
ห้า บาท ขนมเปี๊ยะ
ไม่ใช่ห้าบาทสองหมื่นพี่ที่เขาไป
ไม่ใช่หมายถึงว่า เอาคืนให้แค่ ห้า บาท ขนมเปี๊ยะ
<laughs> แต่ไปกอไปทอนคืนเขาแค่ห้าบาท โคตรเหี้ย
ใช่พี่มันมันเป็น
เออ ๆ
เออ
เฮ้ย
คนที่เหลี่ยมเยอะมากพี่มันเก๋ามาก
ครับ
คุณโอม
ครับ
อ้าว
ครับพี่โอเคครับพี่
นั่นคือเรื่องราวทั้งหมดนะน้องโอมนะ เดี๋ยวนอนต่อนะโอมนะ
ใช่ครับ ครับพี่
โอเค
โอ้ขอบคุณโอมมากเลยแล้วเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวพี่เป้ทักไปนะ
โอเคครับพี่ขอบคุณครับพี่
ครับ
ครับพี่สวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ